You have defeated an enemy. โจมตี You have defeated.
โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ
No sense in running from me.
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มาดูรีวิวสกินของ Riktor แล้วกันเนาะ จะพูดเป็นสกินใหม่ได้ไหม ก็เป็นสกินที่เข้ามาใหม่เนาะ อยู่ในกิจกรรม Mystery Box แต่อาจจะมารีวิวช้ากันหน่อยเนาะ ก็ยังไงก็เข้ามาดูกันได้ <laughs> เป็นการรีวิวสกินนี้ของ Riktor นะ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปดูกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับ ก็เข้ามาในตัวเกมกันเนาะ มาดูสกินนี้กัน เป็นสกินของ Riktor นะ เป็น limited ระดับสีม่วงเลย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ก็มาเล่นใน support ดีไหม <laughs> จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้เกมนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ
I live for.
ก็ อ่า รอเลี้ยวไปแล้ว <laughs> เอ่อ เอาเถอะ ก็สู้ต่อไปครับ <laughs> สำหรับเกมนี้ เออ ชุบ เจอใครเอ่ย เจอใคร
Down they go.
นี่เนี่ย
I wouldn't trust a mage as
สกินนี้ก็ ถือว่าสวยนะของ Riktor เราจะบอกว่าเราก็ฝึกเล่นมาสักพักแล้ว Riktor แต่ก็ เอ้า ไปแล้ว ไฮยาเตะ ไฮยาเตะไปซะแล้ว เดี๋ยวนะ ฝั่งนั้นจะไม่เอา ไม่มีข้างบนเหรอ fighter ข้างบนไปไหน ฮัลโหล ฟัลโล fighter ลืม fighter หรือเปล่านะ
ต้องการกำลังเสริม
อ๋อ ว่าอยู่เน็ตหลุดนี่เอง ดีนะ หลุดแล้วยังกลับมา บางคนหลุดแล้วหายไปเลย ก็เศร้าๆหน่อยนะ สำหรับแบบนั้นน่ะ แต่คือ เอ่อ fighter ข้างบนจะไม่มาเลยเหรอครับเนี่ย อ่า มาแล้ว อ้อยเหรอ
Being on the hunt can be more intoxicating than any spirit.
อุ้ย ชุบ นี่ยังไงอะ ปัดเขาให้ เออ อ่ะ เจ็บหัว พอ กลับแล้ว ไม่เอาแล้ว โอ้ย สู้ไม่ได้เลยอะ เบาไป อ่ะ แล้วเอามาเอามา ฮึบ อ่ะ เข้าพุ่มรอแล้ว เดี๋ยวเข้ามางัดขึ้นเลยนะ เข้ามางัดขึ้นเลยนะ อยู่ไหนอ้อยอ้อยอยู่ไหน น้องอ้อยไปไหน อ้อยไม่อยู่ก็เข้าแล้ว เออชุบ
There are no bad situations.
เคคือ
There are only bad soldiers.
เคเอาให้มาแล้ว ปาดเขาให้หนึ่ง โอ้ย หนีแล้วไม่เอาแล้ว อยู่ไม่ไหว โอ้ยโหดอะโอ้ยรอเลี้ยวไปแล้วอะ เออเออเออนี่ท่าวาร์ปนี้สวยไหม เราไปแลกมาสวยมากเลย ก็มันเป็น skin หนึ่งเป็นไงท่าวาร์ปของไอริอะเนาะที่มาพร้อม skin ของไอริ ก็สวยอยู่นะ
This is what I live for.
ก็ใช้ได้ใช้ได้ โอเคครับก็มาดูในตัวเกมกันเนาะ เอ้ยเหนื่อยเลยเออแต่ว่าทีมเราก็เพิ่งโดน kill ไปแค่คนเดียวเองเนาะที่เหลือยังก็ น่าน่าจะพอไหวละมั้ง ลองดูก่อนละกัน
พร้อมแล้ว
นี่แน่
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it.
เออ เราก็ไม่รู้นะว่า skin ปกติของ
How ironic.
Riktor ไงแต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะใช้ได้
กำลังไป
ไอ้ เยี่ยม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 โอเค ว้า เจ็บอ่ะโอ้ อ้อยอ่ะอ้อยโหไปแล้ว แย่แล้วแย่แล้ว ไปแล้วโอ้ย double kill ด้วยอ้อยเกิดแล้วขอโทษ
ต้องการกำลัง
โทษโทษ mana หมด โอ้ยช่างมันเถอะ
Bavalhor.
จังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่โมโหแล้วนะ โมโหแล้วนะ ฮึบ วิ่งวิ่งวิ่ง ทำดีแล้วจ้า <laughs> ก็พยายาม จริงแล้ว
There are no bad situations.
โอเค
There are only bad soldiers.
ต่อ ฮึบ นี่วิ อ้อยอ้อยแก้วเบื่อจังเลย อยากคิวอ้อยจังเลย อื้อไม่ยอมอ่ะมุ้ย พลาดอ่ะอ้อยเสียดายจัง ให้มาแล้วไหมไหม ฮึบ
An ally has been defeated.
โอ้โห เอายังไงดีสำหรับเกมนี้ เราควรไปช่วยข้างล่างไหม
Being on the hunt can be more intoxicating than any spirit.
เออ เอ อ คืนเอช พี แล้วก็อะไรนะ ก็คือถ้าอยู่ในภูมิพื้นที่ สองเปอร์เซ็นต์ อ่าไม่ทัน โอ้ยอีกแล้ว เจออีกแล้ว เอออีกแล้ว เจออีกแล้วนะ ปาดเขาให้ อุ้ย อุ้ย โอ้ยมันพิ้วเกินน่ะ เราพยายามแล้วนะ อีกนิดเดียวเอง เอาใหม่ เอาใหม่ ฮึบ <laughs> ฮึบหลายรอบมาก จะรอดไหมนะตานี้ นี่เนี่ย ฟึบปาด ปาดเขาให้ ปาดเขาให้ปาด
Is what I live for.
นี่ นี่เนี่ย โอเค
ฝากดูมังกรเล็กด้วย
อุ้ย double kill แล้วเหรอ โอ้ สกอร์หนึ่งต่อเจ็ด โอ้ย ยากอ่ะจะชนะได้นี่ยากมากเลยนะสำหรับเกมนี้
ฝากดูแลป้อม
เฮ้ย โอ้ยเออ นี่ปาด เราไม่หลงแล้วนะ เออ เออ โอ้ยนิดเดียวเอง เสียดายนิดเดียวเอง มาสิอ้อยเข้ามา เข้ามา come on
Mage as far as I could throw one.
เบเบ้ เอ้ย ulti หลบได้อ้อยไม่ต้องเข้ามา
An ally has been defeated.
เหนื่อยโอ้โหหนึ่งแปด <laughs> อย่าละเกมนี้ เอ่อ ถือว่ารีวิว skin ให้กันนะครับ อย่าหวังครับฝีมือผมเลย <laughs> โอ้ย เสียดายจัง มือเขาไม่ถนัดด้วยแต่สนุกนะ fighter เล่นก็สนุกดีเหมือน กัน
There are no bad situations.
อืมอืมก็เผื่อจะ หันมาเล่น fighter บ้างอะเนาะ
There are only bad soldiers.
แต่สำหรับ skin นี้ของ Riktor อะเราว่า skin ของ ultimate ของ Riktor ก็น่าสนใจนะ ที่เป็นออก ซามูไรซามูไรหน่อยเฮ้ย
Your tower has been destroyed.
เสียป้อมไปแล้ว เมาส์เพลิน ลืมดูป้อม อย่าแล้ว
Right into it.
อ่า
Being on the hunt can be more intoxicating than any spirit.
ปาดปาด เอาอีกแล้ว เออเอ้ย immune แป๊บเดียวเองอะเอาละไปละพอศึกนี้เราไม่ไหว เออ ชึบ ฟันหนึ่งสองสามสี่โอเคโอเค ได้เกาะไฟมาแล้ว ทีนี้เกมนี้น่าจะพอได้มั้งเฮ้ย มันจะพลิกได้ไหมเนี่ยหนึ่งแปดเลยนะ
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it.
เกมนี้ค่อนข้าง แบบ อ่า
How ironic.
เฮ้ยอะ
Gotcha.
ฮึบ โอเค โอ้ยโอ้ยนี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ยฮึบ ฮึบ ปาด เออ เออ ลุม โอ้ย เก่งอ่ะ เองเกิน มันพิ้วอ่ะ ตัวเราไม่พิ้วเท่าอ่ะ โอ้ย เหนื่อย แต่ตัวเรามันดีอย่างหนึ่งคือมีอมตะใน skill ที่สองไง แต่ว่าการใช้ skill ที่สองมาทำให้ตัว Riktor วิ่งช้าลงนิดนึง
Mage as far as I could throw one.
ด้วยอ่ะ ก็ตอนใช้ก็ต้องระวังอย่างมาก อย่างมาก มาก <laughs> โอเค ออกเลยดิ ออกนี่มัน buff โจมตีเผื่อตีแรงขึ้นดีไหม หรือกลัวมันเจาะเกาะ แต่ว่าในทีมนั้นไม่ค่อยมีแท้งเนาะ ก็ไม่ต้องออกหรอกออกนี้ก็ได้มั้ง โอเค
This is what I live for.
โอเค ได้นกมาหนึ่ง เฮ้ย เทลโหดเกินฝั่งนั้นน่ะ ว้าว สู้ๆทุกคนปึ๊บ ปาด โอ้ย อีกแล้วว่าอยู่อายอ้อย อ้อยคือพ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 ออะเจ็บนะ
The matter of time.
โอ้ตานี้แบบไม่มีหวังแล้ว
Enemy onslaught.
โอ้ย เหนื่อยจัง หนึ่งต่อสิบเอ็ด เออ ดี หาความหวังในเกมแป๊บ ยากแล้วเกมนี้ เดี๋ยวอย่าให้เกิดนะ อย่าให้เกิดนะ เกิดยังไงก่อน <laughs> โอ้ย โอ้อือหือ
Shunizu Babao.
แย่แล้ว โอ้ย อ้อยอีกแล้วอ้อยมันเกิดแล้วว่า โหดเกิน เออ เฮ้ยไม่ไม่
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
อยากยอมแพ้จัง <laughs> ไม่ด้วยศักดิ์ศรีดูอลิสเราต้องต่อเว้ยเราต้องไม่ยอมแพ้ ไม่
There are no bad situations.
เฮ้ย
There are only bad soldiers.
นี่เนี่ยปาดเยี่ยม เอาสิอลิสเอออลิสเอาเดี๋ยวไงล่ะเออเอาแย่ละ โอ้ยเหนื่อย ไปล่างไหม ช่วยล่างกันหน่อยฮึบฮึบวิ่งวิ่งวิ่ง
ป้อมเรากำลังถูกโจมตี
นี่เนี่ย เออฮึบ เข้าไปเข้าไปอ๋อ ชุบ
Being on the hunt can be more intoxicating than any spirit.
น่าจะต้องการ damage มากกว่านี้หน่อยในทีมอืม แต่จริงในทีมก็ค่อนข้างบางไม่มีแทงด้วยแหละอืม โอ้โหป้อมไปละ bye bye เสีย เออ say goodbye เลยป้อม bye จ้าอีกนิดเดียวเอง อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเราลงไปช่วยนะ
I wouldn't trust a mage as far as I could throw one.
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ย Dark Slayer ถูกกำจัดแล้ว แย่แล้วแย่แล้ว เออ โอ้เจ็บ เจ็บจังเลยไม่ไหวแล้วเออ ว่า
skill ultimate
เฮ้ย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 
ยังไม่พร้อม
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it.
ฮึบ เอาไงดีจะเข้าดีไหมโอ้ยโอ้ยเข้าก็ได้เข้าก็ได้
How ironic.
โอ้โอ้ย แย่แล้วบาดเออ ulti ไปละ เยี่ยมได้แล้วคิวได้คิวแล้วทุกคนเออ ไม่รอด โอ้ยอย่างน้อยก็ shutdown ได้หนึ่งอ่ะภูมิใจ เฮ้ยอย่างน้อยก็มีโอกาสละมั้งโอ้ยไม่มี โอ้ยตัวเกมมันค่อนข้างกดดันนะ กดดันมากเลยอ่ะ เล่นยากพอสมควรนะตัวเนี้ยโอ้ย ตายแล้วจะมีโอกาสพลิกไหมเนี่ยสำหรับเกมนี้ เล่นแล้วก็ปวดคอเนี่ย <laughs> เมื่อยเมื่อย เออโอเค ยอมเลยไหมน่าจะทันไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพลิกพลิกพลิก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมหูยหูยมีโอกาสเหรอ เจ๋ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหมีโอกาสพลิกเลยนะเนี่ย ตายแล้วจะพลิกไปด้านไหนเอ่ยพลิกไปด้านนู้นหรือพลิกไปด้านเดิม <laughs> แต่สมมติเกาะสำหรับตัวนี้ก็สวยนะถ้าพูดถึง ตัว
There are no bad
skin ของ Riktor skin นี้
bad soldiers.
โอเค จริงๆก็ดูจากรูปร่างหน้าตาก็แบบดูแบบมีอายุขึ้นมาหน่อยนะสำหรับ Riktor ตัวนี้ เฮ้ย ป้อมอีกนิดเดียวเอง ฮึบ โอเค เฮ้ยเหมือนหรือเพื่อนเริ่มเริ่มเริ่มมีแบบความหวังในการเล่นมากขึ้นหรือคิดไปเองบอกก็ไม่รู้ <laughs> เออเราตีป้อมรอมา โอ้ยโอ้ยอีกแล้วเบื่อ เบื่อมาก โอ้ยนอ
Down they go.
จะพลิกเกมได้ไหมเอ่ย นี่ไงอ้อยโอ้ย
Walking right into it.
เฮ้ยอ้อยมันไปกลางแล้วอะเอาไงดี
Steel.
อ้าวมาอยู่นี่เหรอ เออมา เออเอา เยี่ยมเออเออเยี่ยม แหละ โอเค อย่างน้อยก็พอมีโอกาสและความหวังขึ้นมานิดนึงในการเล่นในครั้งนี้ เออ หรือเราไม่ควรมี skin Riktor นะ แต่ skin Riktor มันก็สวยนะ มันมีอันนึงที่เป็น Star Wars ด้วยอะเราแลกมาแล้วในกิจกรรม Mystery Box คือไม่ใช่อะไร คือมีผมกับมีดาบอะไรแล้ว แต่ไม่มี skin ไง ก็เลยแบบ เออ หรือเราควรมีนะ Riktor skin นี้ เดี๋ยวขอพิจารณาจากการเล่นหลายๆครั้งก่อนว่าว่าควรมี skin Riktor ติดไว้ไหมนะ แต่ว่าสำหรับการเล่น fighter ก็เป็นตัวที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ อืมอืมอืม กลับแล้ว โจมตีลิสเหรอ ได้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  ก็ เออ ช่างมันเถอะ เฮ้ย เยี่ยม งัด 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 หนึ่ง งัดสอง นิดนึง เออ เยี่ยม ลาสได้ดี <laughs> เออ เอาไงดี จะเข้าจะออกดี จริงอยู่ในพุ่มก็ดีนะ เตรียมงัด งัดอย่างนี้ไง งัด งัดขึ้นแล้วปาด งัดขึ้นแล้วปอด เยี่ยม เฮ้ย อย่างน้อยก็ โอ้โห อ้อยแก พอ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา จะวับกลับบ้าน เฮ้ย จังหวะดี เอาละ แต่อ้อยนะ น้องอ้อยกับไฮยาเตะ นี่ ใช้ได้ ใช้ได้ เกมดูมีโอกาสพลิกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย จะรอดหรือเปล่านะสำหรับเกมนี้ โอ้ย ตอนแรกเป็นเกมตามเลย เฮ้ย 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 ดันยาวๆเลย ดันยาวๆ เอาเกาะเวท คุ้มไหมนะ แต่ก็มีเวทสองเนาะ มีอลิสกับนี่น่าจะคุ้มละมั้งสำหรับการออกเมด โอเค
Is what I
ไป ยาวๆ
ultimate พร้อมแล้ว
เคลียร์เลนเบาๆ เบาๆป่าวะ ไม่รู้ไม่เบาเลย ฮึบปาด เยี่ยม เอื้อ เจ็บไหม เจ็บไหม นี่แน่
Being on the hunt can be
ฮึบ โอเค เดี๋ยวไปช่วยตีดาร์กนะ อ้าว มาไม่ทัน นี่ไงพระเอกชอบมาสุดท้าย ไม่ใช่พระเอกตำรวจใช่ไหมในหนังอะ ในละคร ตำรวจชอบมาทีหลัง หลังจากเขาเหตุการณ์จบไปแล้วอะไรเงี้ย เฮ้ย ไม่มีใครขึ้นตามเลยเหรอ
ถอย
ถอยก็ถอย อ่ะ ถอย ถอย ถอยแล้ว เราจ้า เราจ้า
I wouldn't trust a mage as far as I could throw one.
ฮึบ เข้า เข้าเข้า ฮึบ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
จะชนะได้ไหมนะเกมนี้ อ้าย ตื่นเต้นจัง ถ้าชนะได้นี่โคตรเก่งเลยอะ อุ้ย ปาด โอ้ย ปาดไม่โดน โอเค อย่างน้อยก็คิวไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ย เทลแยะ เทล เทลหน้าไปนิดนะ โอ้ แหม อยากจัดอลิสจังเลย เฮ้ยระวังตัวไว้ อ้อย
The edge of the darkness want to
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ ได้ อลิสเล่นงี้ใช่ปะ นะ ดักได้ เดี๋ยวปาดขึ้น เยี่ยม เฮ้ย จริงพอเริ่มเล่นเป็นก็เริ่มสนุกนะ Riktor อะ เออ จริงมัน skill มันค่อนข้างคมนะ มีอมตะด้วย แต่มันเหมือน damage มันเบาๆไปหน่อย แต่ก็หาวิธีแก้อยู่เหมือนกัน มีอมตะชอบตรงนี้แหละ และน้องอ้อย น้องอ้อยเข้ามา Come on baby เยี่ยม ไฮยาเตะ เฮ้ย เกมจะพลิกแน่เลย เฮ้ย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  เดี๋ยวเราจะพยายามจะพยายามปิดเกมนี้ให้ได้ โอเค เฮ้ย จะชนะไหมอ่ะ อีกนิดเดียวเอง โอ้ยโอ้ย เอา เอาไงดีอ่ะ กลางก็น่าจะโอเคแล้วเปล่า อุ้ย เหนือเก๋ ชุบชุบ เฮ้ย อุ้ย พอพอพอ หนีแล้ว บาย โอ้ ว่าจะดันป้อมบนยาวๆซะหน่อย โอเค ไปก็ได้ ไปช่วยดีไหม หรือเราดักพุ่มตรงนี้ เอ่อ เราดักพุ่มตรงนี้ดีกว่าไหม เฮ้ย มันศัตรูมันเริ่มตามรอเลี้ยวอะ ไม่มีใครมาเลยเหรอ เออ ไม่มีใครมาก็เอานี่แหละ ปาดเขาให้ อ้าว คิวเข้าแล้ว เอ๊ซานี้ มาสิ มาสิ เยี่ยม อลิสเหรอ อลิส โอ้ย โอเค หนีละ โอ้ย ได้หนังมาได้ปาดซานี้มา อุ้ย เริ่มมีคิว ตรงนี้เริ่มคิวได้แล้ว ดีใจจัง ผมเมื่อกี้อุตส่าห์เกมแบบเกือบพลิกละ กลายเป็นเกมตามแล้ว โอ้ย บอลหมาป่ามาอีก โธ่ ชีวิต หายไปยังเนี่ย อ๋อ ยังเหรอ โอเค หายไปแล้ว โอ้ย โอ้ย เกือบแล้ว ฮึบ เอาไงต่อ นี่เนี่ย ว้า ฮึบ โอ้ย ไม่มีใครเข้าเลย โอ้ย แล้วคือ เอา อ้อยอีกแล้ว อ้อยอีกแล้ว เยี่ยม ปาด อื้อ โอ้ย มันแช่แข็งอ่ะ แล้วเทลอ่ะ โอ้ย เทลมันมี warp มันมี flicker อ่ะ โอ้ย แย่แล้ว เกมนี้แบบ เออ มันก็สนุกดีนะสำหรับ Riktor เออ ก็ถ้างัดได้จังหวะมันก็แบบสนุกแหละ แต่ก็คือแบบ เอ้ย เราตายคนเดียวเหรอ อ้าย ไม่ดีเลย ทำไมตายคนเดียวอ่ะ เออ เหนื่อยเลย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เออ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เอาเว้ย โอ้โห จะชนะได้ไหมเนี่ย นี่พยายามแบบพยายามแล้วนะ เอ้ย ไม่น่าเลยตายคนเดียวมันเศร้าจังเลยแหมไม่มีใครไปเป็นเพื่อนเราเลย โอ้โหคีบบนไม่มีใครดูเลย รอดไหมเนี่ย เอื้อ เจ็บไหมหนู นี่เนี่ย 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 เอ้ย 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 อุ้ยอุ้ยข้างบนเป็นไงบ้าง ดูเดือดพอใช้ได้เลย โอ้ย ดาร์กมาแล้ว เอาละ ในเกมนี้ตึงมือจริง แต่สนุกดีนะเล่น Riktor เผื่อใครมี skin Riktor เอามาเล่นกันได้นะ ดูเป็น skin ที่สนุกดีนะคือ เออ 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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยซานิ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  โอ้ย โอ้ย พอ ไม่ไหวละ skill หมด โอ้โห หนีกันเป็นพวนเลย อ่า ไปแล้ว ลินดิสไปแล้ว โอ้ย เหนื่อย พอ ไม่ไหว เหนื่อย เหนื่อยจริง พยายามเข้าแล้วว่ามันแบบ ไม่ได้จริง โอ้ย
I wouldn't trust a mage as far as I
เออ นิดเดียว โอ้ย มันมีแช่แข็ง เร็วเกินนะจิ้งจอกตัวแสบ เออ โอ้ย เอาอีกแล้ว อีกแล้วเทล โอ้ย เหมือนจะพลิกก็แบบ เออ เอาเหอะแพ้ก็แพ้ ยอมแล้ว เหนื่อย โอเค defeat แพ้แล้ว เอ้ย แต่ก็สนุกดีนะ ใครสนใจ อุ้ย ได้ เอ็ม วี พี เฉยเลย ว้า นี่โชว์ skin ไปหนึ่ง
What's this?
นี่ดาบทองคำ หน้าเป็นลุงไปละ ตอนนี้ Riktor มีหนวดนิดนึง เหมือนเจงคิสข่านปะอะไรอย่างงี้ ไว้หนวดไว้เครา เออ เอาไปคนละหนึ่งไลค์นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูพวกสกงสกอร์กันเนาะ เจ็ดจุดหนึ่ง ก็พยายามทำดีที่สุดแล้ว ไหนขอดูเลขสกอร์หน่อยสิ <laughs> โอ้ย สกอร์ตลกมาก แล้วดู item ที่ใช้ในเกมนี้ก็ตามเซตเนาะ เราก็ไม่มีพิเศษ แล้วก็มาดูรายละเอียดในการจัดการก็สร้างความเสียหาย สิบหกเปอร์เซ็นต์ รับความเสียหาย ยี่สิบหก เข้าไฟ สิบ ครั้งเนาะ ก็โอเคนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ใครสนใจสกิน Riktor ก็ไปหาได้ในกิจกรรม Mystery Box นะครับ ก็ใช้การสุ่มนะ ก็ใครสนใจไปหาได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจนำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย